พระสมเด็จวัดระฆังมีหลายพิมพ์ด้วยกัน แต่พิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาพิมพ์พระทั้ง5พิมพ์ คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน ผู้แก่พิมพ์พระสมเด็จถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี คือ หลวงวิจารณ์เจียรนัย ช่างทองในราชสำนัก เริ่มสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ขึ้นมาเมื่อปี 2409 ภายหลังจากโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นพระสมเด็จพุทธาจารย์ จึงเรียกขานพระเครื่องที่สร้างขึ้นว่า พระสมเด็จ และได้สร้างเรื่อยมาจนถึงปี 2415 โดยได้แจกจ่ายแก่บรรดาญาติโยมที่มาเยี่ยมเยียน และเมื่อครั้งออกบิณฑบาตในตอนเช้า ครั้นหมดก็สร้างใหม่ ปลุกเสกด้วยคาถาชินบัญชรที่ท่านได้มาจากเมืองกำแพงเพชร พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน มีทั้งเนื้อละเอียด เนื้อหยาบ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้ว หรือเนื้อสังขยาและเนื้อแก่ปูน ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นรูปสมมุติของพระพุทธเจ้า นั่งในระฆังคว่ำ องค์พระแลดูนั่งเอียงไปทางขวา ปลายพระเกศสะบัดเอียงไปทางซ้าย ในบางองค์อาจทะลุซุ้มด้านบน แลเห็นหูพระด้านซ้ายเป็นแนวจางๆ ยาวลงมา ไหล่ซ้ายดูยกสูงกว่าไหล่ขวา มองเห็นปลายพระบาทยื่นเล็กน้อย ฐานขั้นล่างสุดเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมู กล่าวกันว่า เมื่อหลวงพ่อโตขึ้นไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชร เมืองซึ่งมีพระเครื่องอันมีพุทธศิลป์งดงาม ท่านสามารถอ่านศิลาจารึกที่ว่าด้วยกรรมวิธีการสร้างพระเครื่อง ด้วยเนื้อผงขาว ซึ่งต่อมาเรียกกันว่าเนื้อพระสมเด็จ โดยมีเนื้อหลักเป็นปูนขาว หรือปูนเปลือกหอย ผสมผสานด้วยวัตถุมงคลอื่นๆอีกมากมาย นำมาสร้างเป็นพระสมเด็จ และกลายเป็นพระเครื่องล้ำค่า สุดยอดปรารถนาของนักเล่นพระทุกคน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ